เมืองทองทีวีจะพาสาวกกิเลนผยอง และก็แฟนคลับของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรามา update ขุนพล ทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกมอินชอนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับณปัจจุบันนี้เก็บตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณภาพข่าวจากฟุตบอลสยามทีวีสื่อในเครือของบริษัทสยามสปอร์ต ที่ส่งผู้สื่อข่าวไปตามติดถึงจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าสภาพอากาศของประเทศไทยของเราค่อนข้างที่จะแปรปรวนพอสมควรนะครับช่วงกลางวันมีอากาศร้อนส่วนกลางคืนนะฮะก็มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันกับที่ภูเก็ตนะครับบางวันก็จะมีฝนตกตลอดทั้งวันเมื่อฝนหยุดตกก็จะมีอากาศร้อนนะฮะทำให้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยต้องปรับสภาพร่างกายพอสมควรเลยแหละครับในการเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตแต่การเดินทางมาเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตนั้นก็จะทำให้นักเตะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นนะครับการได้ทำกิจกรรมร่วมกันการได้มีสมาธิในการฝึกซ้อมเพียงอย่างเดียวแล้วก็สร้างความกลมเกลียวกันหลังจากที่แต่ละคนนั้นเดินทางมาจากหลายสโมสรนะฮะเช่นเดียวกันกับขุนพลกิเลนผยองของเราทั้งสี่รายนะครับไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์สราวุธกัลยาณบัณฑิตสุริยาสิงห์มุ้ยแล้วก็สารัชอยู่เย็นเองนะฮะก็ต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเรามีสกู๊ปที่ทาง น้องผู้สื่อข่าวฟุตบอลสยามสัมภาษณ์นักเตะกิเลนผยองสองรายในเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงพวกเขาจะมีวิธีการรับมืออย่างไรบ้างไปฟังบทสัมภาษณ์ของแฝดสราวุธกัลยาณบัณฑิตและก็ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันครับ
ก็นิดหน่อยครับ เพราะว่ามาที่เก็บตัวที่ภูเก็ตนี่ก็ฝนตกตลอด ช่วงนี้น่าจะพายุเข้า ก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆครับผมก็ ก็ต้องก็ต้องหาวิธีดูแลตัวเองกันดีๆก็โอเคครับโอเค ก็พยายามกินวิตามินเวลาโดนฝนอะไรก็พยายามจะจะอาบน้ำให้เร็ว แล้วก็เหมือนใส่เสื้อหนาๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไม่กังวลครับเพราะว่าทีมสตาฟโค้ชและผู้จัดการก็มีการเตรียมการที่ดีครับ มีอาหารมีวิตามินอะไรให้ พวกผม แล้วก็การดูแลสุขภาพของทุกคนก็ ถือว่าเป็นมืออาชีพครับทุกคน ทำเต็มที่ครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ก็คือถ้าโดนฝนก็ก็ต้องรีบกลับไปอาบน้ำสระผมอะครับ นอน ไม่ต้องหนาวมากครับ เปิดแอร์อุณหภูมิพอดี
ซึ่งพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเองก็ระวังเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับก็ได้ใส่ใจในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยให้สตาฟโค้ชทีมแพทย์นะฮะดูแลนักเตะอย่างใกล้ชิดครับแต่จริงๆแล้วนักเตะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าผ่านการเล่นลีกระยะยาว อย่างฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แต่ละคนก็จะได้รับการดูแลจากแพทย์ประจำสโมสรมาเป็นอย่างดีนะฮะ สภาพอากาศแบบนี้เรียกว่าจิบจิบสำหรับพวกเขาละครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ทีมช้างศึกของเราจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการกับทีมชาติเมียนมาชุดใหญ่นะฮะ ซึ่งก็สามารถตามติดได้จากการถ่ายทอดสดในเครือสยามสปอร์ต หรือว่าจะตามดูไฮไลท์จากเมืองทองทีวีของเราในวันถัดไปก็ได้นะครับก็เอาใจช่วยขุนพลช้างศึก และก็ขุนพลกิเลนผยองทั้งสี่รายในการสู้ศึกอินชอนเกมครั้งนี้ด้วยนะครับ